สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กู๊ดพามาชมผลงานของเด็กไทยนะคะ ที่เข้าแข่งขันการทำเค้กนะคะ ระดับ โลกเลยนะคะ ที่ประเทศเบลเยียมนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีชื่อว่าเป็นประเทศที่มีขนมหวานเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ แล้วก็ในการแข่งขันครั้งนี้มีประเทศเข้าแข่งขัน 150 ประเทศค่ะ จากจำนวนผู้เข้าแข่งขัน 500 คนนะคะ และได้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ในประเภทน้ำตาลปั้นค่ะ เด็กไทยสร้างชื่อให้ประเทศไทยอีกแล้วนะคะ น้องพรประภาแสงเลิศค่ะ ป่าตองภูเก็ตไทยแลนด์ แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ปรบมือให้น้องด้วยค่ะ เด็กไทยสร้างชื่อในวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นงานด้านวิชาการนะคะ ทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ คณิตศาสตร์โลก ต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็ยังมีเด็กไทยที่มีฝีมือด้านการทำอาหารแบบนี้อีกนะคะ สู่เวทีสากลระดับโลกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆใครที่มี น้องในปกครองนะคะ แล้วก็มีความสามารถพิเศษสังเกตกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมน้องค่ะ น้องก็จะได้ดังไกลแบบนี้นะคะ อนาคตรุ่งแน่นอนค่ะ อย่างน้อง พรประภา แสงเลิศคนนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆดูผลงานของน้องในการทำนะคะ มันไม่ได้ใช้ เวลานิดหน่อยและนิดน้อยเลยนะคะ มันอยู่ที่การฝึกฝนและความชอบของเด็กนะคะ โดยเฉพาะตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ละเอียดมากค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งมังกรตัวนี้ด้วยนะคะ น้องน่าจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องประเพณีจีนบ้างนะคะ ดูจากการ ตกแต่งและการปั้นของน้องนะคะ คลิปนี้พี่กุ๊กก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วก็จะนำมาเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย